ดาวพฤหัสบดีย้าย สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ชาวลัคนากรกฎจะดีร้ายประการใดฟังให้จบมีคำตอบให้แน่นอนครับ สวัสดีครับมาพบกับอาจารย์เกรทเทวานะครับ เดี๋ยวต้องบอกเลยนะครับว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่สำคัญมากเลยนะครับเพราะเป็นการย้ายครั้งใหญ่เลยนะครับของดาวพฤหัสบดีในรอบปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าใครนะครับที่เพิ่งมาฟังเป็นครั้งแรกนะครับ กดติดตามนะครับสั่นกระดิ่งกด subscribe follow ไว้ได้เลยนะครับเราจะส่งคำทำนายดวงชะตาล่วงหน้านะครับถึงบ้านถึงมือถือของท่านแบบฟรีๆเลยนะครับ เพราะว่าฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาก็แก้ได้ก่อนนะครับ ดังนั้นกดติดตามได้เลย แล้วการย้ายครั้งนี้ส่งผลอย่างไรนะครับต่อคนที่เมื่อผูกดวงนะครับตามเวลาเกิดอยู่ลัคนากรกฎนะครับหรือจำเวลาเกิดไม่ได้แต่เกิดในช่วงราศีกรกฎฟังได้เช่นเดียวกันเลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าดาวพฤหัสจะย้ายในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ แล้วอยู่ ต่ำๆก็ไปถึงวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาปีหน้าเลยนะครับเรียกว่าหลายเดือนเลยนะครับ แล้วส่งผลอย่างไรเนี่ย ไปดูกันเลยครับ นี่ครับดาวพฤหัสบดีนะครับ เรามาทำความรู้จักกันก่อนนิดนึงนะครับก็คือเป็นประธานดาวฝ่ายสุภเคราะห์ครับฝ่ายดีงามฝ่ายกุศลครับ ผลบุญความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จความเมตตานะครับ จะมาเยือนเราได้ครับ แล้วเห็นท่านไหมครับเทพพระฤหัสบดี คือพระฤาษีทรงกวางครับก็เหมือนกับท่านเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือชอบศึกษาหาความรู้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ครับ นี่คือข้อดีนะครับเพราะนั้นเราควรจะทำบุญให้เทพพระฤหัสบดีด้วยนะครับเพราะท่านมาเล็งลัคนาชาวกรกฎแล้วนะครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าดาวพฤหัสนะครับของชาวกรกฎนะครับมาจากภพสุภะครับเรียกว่าภพแห่งความสำเร็จเลยนะครับมาเล็งลัคนาและอีกหนึ่งภพก็คือภพอลิครับ มาเล็งลัคนามาอยู่ในเรือนปัตตนิเช่นเดียวกันนะครับ นี่เรามาดูความหมายกันบ้างนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ โอ้โหก็ต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ชาวกรกฎชาวปูเนี่ยนะครับ โอ้โหยิ่งดาวประจำตัวเป็นดาวจันทร์ด้วยนะครับเรียกว่าพื้นดวงเดิมนี่ก็อ่อนไหวเซนซิทีฟมากๆมากๆอยู่แล้วนะครับ ช่วงที่ผ่านมาดาวพฤหัส ตกในเรือนอลินะครับ โอ้โหร่วมกับดาวเสาร์อีกต่างหากนะ ราหูก็เป็นวินาศอีกโอ้โหเรียกว่า เจออะไรมาสารพัดเหน็ดเหนื่อยแต่ดูแล้วจะเป็นการเหนื่อยทางใจนะครับมากกว่าเหนื่อยกายนะครับหรือบางคนก็เหนื่อยกายเหนื่อยใจเลยนะครับ แต่ข่าวดีก็คือว่าเมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับดาวพฤหัสจะมาเล็งแล้วนะครับโอกาสดีๆมาถึงแล้วเขาเรียกว่าดวงเปิดฟ้าเปิดนะครับสดใสชีวิตจะเริ่มเห็นอะไรดีๆมากขึ้นมีความสุขในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะครับอืม แต่แน่นอนก็ดาวพฤหัสเป็นนิดเนี่ย ไม่ต้องไปกังวลมากนะครับเพราะเป็นนิดเนี่ยมันก็หมายถึง การที่มาอยู่เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยไม่ได้ว่าจะส่งผลดีในครั้งแรกแต่เราจะต้องมีการลงมือทำต้องมีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพราะอะไรเพราะดาวพฤหัสหมายถึงปัญญาบริสุทธิ์เห็นไหมก็แสดงว่าเราจะได้ไปเรียนรู้ไปจับ ไปทำอะไรใหม่ๆไปทดลอง อะไรใหม่ๆแล้วมันเกิด เป็นเหมือนไอเดียเกิดปัญญาขึ้นมาเนี่ยแล้วจากตรงเนี้ยนำไปทำต่อไปต่อยอดเนี่ยมันจะเกิดมุมแห่งความสุขความสำเร็จความร่ำรวยได้เช่นเดียวกันเลยนะครับแต่ที่แน่ๆให้รู้เลยว่าดวงเปิดแล้วนะ จังหวะความสดใสสิ่งดีๆจะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ หมายถึงคนอุปถัมภ์ได้นะครับสนับสนุนส่งเสริม support เลยเนี่ย ที่ผ่านมาที่ตกอริก็คือห่างหายหายหน้าหายตาไปเลยจะขอความช่วยเหลือจากใครนั้นยากมากนะครับบางทีเข้าใจผิดกันด้วยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ แต่พอมาเล็งดวงชะตาเนี่ยก็หมายความว่าเออเขาก็จะเห็นเราอยู่ในสายตามากขึ้นทำอะไรเนี่ยถ้าติดขัดอะไรนะครับ ไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่ ยามารดาอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถจะช่วยเหลือได้นะครับอันนี้บอกไว้เลยนะ นั่นก็เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ โอ้และเรื่องความรักไม่พูดไม่ได้เลยนะครับตรงนี้เพราะความรักเนี่ยเพราะดาวพฤหัสไปลอยอยู่ในเรือนปัตตานีครับ ตามคัมภีร์ทางโหราศาสตร์นะครับกล่าวไว้ว่าถ้าพฤหัสเล็งรักใครนั้นโอ้โหความรักจะมีความสุขความสมหวังมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แสดงว่าชาวกรกฎมีมุมจะได้สละโสดกันแล้วนะครับ แล้วความรักดีขึ้นนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าไปอยู่ในเรือนดาวเสาร์แล้วเดี๋ยวดาวเสาร์จะมาเล็งดวงชะตาด้วยนะครับ ก็เรียกว่ามีพระเสาร์เล็งนะครับเพราะนั้นเนี่ยดีอ่ะดีนะครับแต่จะได้แบบมีตำหนิครับมีตำหนิคืออะไร แน่นอนครับก็หมายถึงคนเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วเป็นม่ายก็ได้นะครับคนเป็นลูกกำพร้านี่ชีวิตครอบครัวไม่สมบูรณ์ไงคนสู้ชีวิต คนไปเรียนต่างประเทศคนต่างศาสนาคน เป็นลูกครึ่งเป็นต่างชาติไปเลยก็ได้นะครับต้องมีอะไรที่แตกต่างไม่ใช่คนบริสุทธิ์ผุดผ่องอะไรแบบนี้นะครับแต่เขาจะ นำมาซึ่งความสุขความสำเร็จให้เราเรียกว่าเป็นคนที่มีเกียรติยศชื่อเสียงมีฐานะในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ นะเมื่อดาวพฤหัสมาเนี่ย ความรักก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนใครที่มีปัญหาคาราคาซังก็อาจจะเป็นจุดจังหวะ ที่จะเคลียร์ได้คนโสดก็มีมุมที่จะได้เจอ คนใหม่ที่ใช่เลยใช่มากขึ้นแต่ก็อยู่ในกฎเกณฑ์ที่ว่ามีตำหนินะครับส่วนคนมีคู่ก็จะประคับประคองกัน ได้มากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ นะ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมด้วยนะครับ ว่าเป็นเช่นไรนะครับตรงนี้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเกิดกลางวันกลางคืนด้วยนะครับ เพราะอันนี้ตามคัมภีร์โหราศาสตร์กล่าวไว้ว่า ถ้าเกิดกลางวันนะครับ ดาวพฤหัสจะมาจากภพอริมากกว่านะครับ อาจจะต้องมีคู่เหมือนกันแต่เหนื่อยหน่อยนะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดกลางคืนนะครับ ช่วงสักหกโมงเย็นไปแล้วนะทุ่มสองทุ่มตีหนึ่งตีสองนะครับ จะเป็นภพสุภะมากกว่า เพราะฉะนั้นก็หมายความว่ามีมุมจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นเห็นไหมดาวสุภะมาอยู่ในเรือนคู่รักปัตตานีเนี่ยโหมีมุมที่จะเขาเรียกว่า โอ้โหสำเร็จสักทีเนี่ยในการที่จะใช้ชีวิตคู่อะไรอย่างนี้ได้เจอคนที่ใช่นะครับ แต่แน่นอนก็ติดอริมาด้วยส่วนหนึ่งก็หมายความว่าเออมันก็ไม่ง่ายนะมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่ก็สามารถที่จะฝ่าฟัน ไปกันได้ และยิ่งดาวอริเป็นดาวพฤหัสเนี่ยครับ เป็นดาวสุภเคราะห์นะยังไงก็ต้องดีกว่าดาวบาปเคราะห์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหานี้ก็ไม่เข้าใจกัน ในเรื่องของทัศนคติความคิดมุมมอง vision attitude ต่างๆนะครับที่ต่างกันตรงนี้แค่นั้นเอง แต่สุดท้ายแล้วก็จะเคลียร์กันได้เพราะเป็นดาวพฤหัสใช้ปัญญาใช้ความรู้หาทางออกร่วมกันได้นะครับในเรื่อง การเงินการงานและความรักเห็นไหมครับก็จะดีขึ้น นะตรงนี้ก็ต้องเน้นย้ำนะเพราะอยู่ในเรือน คู่ของคนรักหรือในหนึ่งก็คือหุ้นส่วน ทำงานทำธุรกิจมีหุ้นส่วนก็จะดีขึ้นด้วยนะครับหุ้นส่วนก็จะทำให้เรามีมุมที่จะได้ตังค์มากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ นะ นั้นโดยรวมแล้วดีขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวเชียวนะครับตรงนี้ เรียกว่าได้เฮเลยก็ว่าได้นะ นี่ครับดาวพฤหัสไม่พูดเรื่องการเรียนก็ไม่ได้นะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะหมายถึงการเรียนรู้การอ่านการเขียนมีมุมจะสำเร็จครับเพราะมันจะดาวศุภะด้วยแต่แน่นอนก็ไม่ได้ง่ายเพราะมันก็ต้องฝ่าฟันอย่างช่วงที่ผ่านมาคงฝ่าฟันมาเยอะแล้วแต่ช่วงสิบสี่พฤศจิกายนไปก็บอกว่าเออจะสำเร็จและจะจบแล้วอะไรแบบนี้พิชิตเป้าหมาย target ที่มีไว้ รับรองพิชิตได้ นะครับและจะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จของเรานั่นเองเพราะนั้นก็ เรียนไปเลยแต่เรียนแบบพระเป็นนิดนึงต้องเรียนอะไรแบบใหม่ๆวิชาใหม่ๆความรู้ใหม่ๆศาสตร์ใหม่ๆนะที่มันทันต่อโลกมากขึ้นวิชาเก่าๆอาจจะไม่ค่อยได้เรียนแล้วหรือไปเรียนรู้จากประสบการณ์เพราะดาวพฤหัสไปอยู่ในบ้านดาวเสาร์นะครับเดี๋ยวดาวเสาร์จะยกตามมาในอีกไม่ช้านี้ แล้วยังต้องเกิดการปรับเปลี่ยนปฏิวัติ evolution change อะไรต่างๆได้อีกนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย บอกได้เลยจะได้ความรู้ใหม่ๆศาสตร์ใหม่ๆไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตแล้วพาเราไปสู่จุดหมายก็คือสุภาคือความสำเร็จนั่นเองนะครับ ต่อไปได้เลย ต่อมาครับเรื่องงานบ้างครับแน่นอนครับถ้าใครทำงานนะครับที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะได้ผลดีปังปุริเย่ชัดเจนมากขึ้นเพราะดาวพฤหัสมันจะเดินสุภะ การต่างประเทศนั่นเองแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าคนไม่ได้ทำไม่สำเร็จนะก็จะสำเร็จมากขึ้นนะครับดาวพฤหัสหมายถึงอะไรครูบาอาจารย์ หมอแพทย์ ทนายความพระสงฆ์องค์เจ้าอะไรแบบนี้นะครับ หรือทำงานอะไรก็ตามเนี่ย เมื่อดาวพฤหัสมาเล็งนะครับมีมุมที่จะประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นเหมือนมีเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเหลือบวกกับวิริยะอุตสาหะอิทธิบาทสี่ของเรานั่นเองฉันทะจิตตวิริยะวิมังสาใช้ให้เต็มที่จังหวะนี้จะเกิดโชคลาภความสำเร็จได้แน่นอนนะครับตรงนี้ พูดแล้วนี้ดีใจกับชาวลัคนากรกฎเลยนะครับที่เรียกว่าเหนื่อยมานมนานเลยนะครับ นั้นเรื่องงานนะให้เร่งทำทำได้เลยนะแล้วปีหน้านี้บอกได้เลยนะดาวอังคารคือดาวการงาน จะเดินดีและไม่ได้ยึกยักแบบในช่วงเวลาตอนแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยโอ้โหเรื่องงานมีจะประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นเปลี่ยนงานย้ายงานทำธุรกิจใหม่ขยับขยายลงทุนได้ครับทำได้เลยนี่บอกไว้ก่อนเลยนะครับตรงนี้ นะถึงจะมีอุปสรรคแต่ก็ผ่านได้เพราะอุปสรรคเป็นดาวพฤหัส เป็นดาวเขาเรียกดาวสุภเคราะห์นะครับต้องมีบ้างแหละนะครับเพราะว่ามาจากเรือนอริ อุปสรรคที่นี้หมายถึงว่าจะเป็นอุปสรรคที่เกี่ยวข้องกับอาจจะเช่นตัวบทกฎหมาย หรือ กฎกติกาต่างๆเพราะดาวพฤหัสหมายถึงเรื่องพวกนี้ได้นะครับ หรือในเรื่องของความไม่รู้เช่น เราไม่รู้ว่าต้องทำแบบนี้ถึงจะผ่านได้อ่ะ อ่าเขาถึงจะให้ใบอนุญาตเราอะไรแบบนี้ เราก็ไปศึกษาสิครับก็ศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆเราไปทำมันก็จะผ่านได้เพราะจะมีกฎเกณฑ์หลายๆอย่างนะครับมันจะปรับเปลี่ยนไปมากเลยครับในช่วง ปีหน้านี้นะครับซึ่งจริงๆมันเริ่มตั้งแต่ปีหกสามที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ก็บอกว่าหกสี่เนี่ยก็ยังมีอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆซะเวลาทำอะไรมันก็จะได้ผ่านได้ง่ายขึ้นคือไม่ได้ติดเพราะว่าทำไม่ได้ไม่มีความรู้นะมันติดเพราะว่าเขาปรับปรุงเปลี่ยนกฎใหม่อะไรใหม่นะบางทีเนี่ย เลยทำให้เรายังเรียนรู้ไม่ทันพอเราเรียนรู้ไม่ทันเราก็เหมือนจะไม่ได้แต่จริงๆแล้วมันทำได้ครับนะครับไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆให้เยอะขึ้นนะดาวพฤหัสมาเนี่ย หมายถึงถ้าคุณเรียนรู้อะไรช่วงนี้นะคุณจะเอาไปใช้ได้เป็นอย่างดีอะ ต่อยอดได้ด้วยนะครับตรงนี้ และบางคนนะ มีนะครับได้บ้านได้รถเลยนะเพราะดาวพฤหัสมันเล็งเนี่ยแหละครับมันดีมากเลยนะ และที่และที่ว่าเงินดีเนี่ยแน่นอนครับคนที่เกิด เขาเรียกว่าดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ที่ราศีกรกฎเลยนะครับดาวอาทิตย์ของชาวกรกฎมาจากดาวการเงินไงดาวพฤหัสเล็งดาวอาทิตย์คู่มิตรใหญ่มาเจอกันเล็งกับดาวการเงินเนี่ยโอ้โหเรียกว่ารวยมากๆเลยนะครับตรงเนี้ย ทำมาค้าคล่องนะไม่ว่าจะออนไลน์ออฟไลน์เจรจาค้าขายเดินทางติดต่อไปได้เลยนะเพราะว่าสุภาพคือการเดินทางแล้วดาวการเดินทางมาเล็งดวงชะตาก็ไปเลยครับจะมีมุมที่จะประสบความสำเร็จร่ำรวยมากยิ่งขึ้นนะครับเห็นไหมและพออะไรดีๆขึ้นเราก็จะเริ่มมีความสุขมากขึ้นนะครับตรงนี้ นะอันนี้คือภาพรวมนะครับแต่จะจะมีบางคนบอกโอ้ทำไมไม่ดีขึ้นเลยนู่นนี่นั่นอ่ามาดูกันก่อนนะว่าอยู่ผูกดวงตามเวลาเกิดอยู่กรกฎหรือเปล่านะครับตรงนี้และที่สำคัญดาวพฤหัสพื้นดวงเดิมเนี่ยเป็นอย่างไร ถ้าอยู่ในภพที่ไม่ดีเนี่ย จรมาดีก็ได้แค่ครึ่งเดียวแต่ถ้าอยู่ในเรือนที่ดีอยู่แล้วอ่ะมันก็จะมากมายก่ายกองนี่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ นะ ต้องมาดูดวงพื้นดวงกันนะครับถึงจะรู้จริงๆแต่ให้เป็นกำลังใจให้ได้ว่า เป็นแมสเนี่ยภาพกว้างเนี่ยคือโอ้โหมีมุมจะประสบความสำเร็จดีขึ้นขอแค่คุณเนี่ยอย่า อ่อนแอและอ่อนใจเพราะดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัวคุณใจคุณเนี่ยจะใจอ่อนใจฝ่อใจเสาะ โลเลลวนเลอะไรแบบนี้นะต้องตัดตรงนี้ทิ้งไปด้วยนะครับบวกกับ มองไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าอย่างองอาจทรนงครับ แล้วความสำเร็จโชคลาภ รอคุณอยู่แล้วเพราะดาวพฤหัสมาเล็งแล้วครับก็ยินดีด้วยนะครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับยังไม่แน่นอนไม่แน่ใจว่าดาวพฤหัสอยู่ไหน และจะทำมุมกับดาวอะไรอีกหรือเปล่าในพื้นดวงเนี่ยนะดาวพฤหัสที่จรมานะมาดูดวงกันได้เลยครับการเงินการงานความรักโชคลาภสีมงคลเลขมงคลลายเซ็นอะไรต่างๆทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกครับเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจแอดไลน์เกรดหกห้าได้เลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับก็ ฝากไว้นะครับว่าถ้าอยากดูลัคนาครับฝากวันเวลาเกิดใต้คลิปนี้เฉพาะใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและเอาแบบละเอียดเหมือนที่ผมขึ้นที่หน้าจอนี้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมครับไปชมคลิปถัดไปที่ต่อเนื่องกันด้วยนะครับและใครฟังถึงนี้ยังไม่ได้กดติดตามครับก็กดติดตามสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ได้เลยเพราะบอกไปแล้วว่าฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาแก้ได้ก่อนครับ อาจารย์เกรทเทวานะครับ